เพชรมันไม่ได้
นายนายมาทำอะไรนายมาทำอะไร แจ้งเรื่องดิแจ้งเรื่อง
เฮ้ยมันค้าง
เฮ้ยยิงได้เปล่าพี่
เฮ้ยค้างเหรอมึงกล้าค้างค้างต่อค้างต่อหน้ากูเลยเหรอ มึงให้เกียรติกูมั่ง
ไปเอาเบาดำ
ค้างต่อหน้ากูอะ
เอามามาเอา ตัวเปล่ามิเทอรี่ปะล่ะ
เฮ้ยพี่จ้ามีแล้วพี่วิ่งเข้าบ้านแดงหนึ่งจอดหน่อยดิ
แตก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 
ไปดีเฮ้ยหลังคาบ้านแดงหนึ่งมีพี่น่าจะซิกซิก
ซิกตัวเปล่าเนี่ย ไม่เปล่า
ไม่เปล่าไม่เปล่ามีปืน
ตั้งโลแล้วสองโลเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามันเลยเอามันเลย
อยู่บนหลังคาอยู่
แตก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 
ซิกแตก
แตกแตกแตก
ซิกแตกครับ ไอ้หนุ่ม
ตำรวจระวังนะ
อ๋อ
เจอแล้วสามจีตัวหนึ่งครับตีนเขา
ช่วยมันเสือกทำเก่งอีก
เออร้องผมโปรเหรอ
มันจะมาขนของแน่เลย
แดงแดงกับโปรทุกตัว
เหรอนี่ผมถ่ายคลิปอยู่ครับเดี๋ยวผมอัพให้ดูครับ
ไม่ต้องอัพหรอกไอ้เชี่ยพวกมึงไม่โดน
เฮ้ยหลังบ้านแดงสองมาอีกแล้ว
โป
โป
โอ้เหรอโปรเหรอ
โอ้พ่อมึง
เหรอ
พระตีอะไรสัตว์
ห้อยพระห้อยพระด้วย
แคม
โอ้สามจี
ห้อยพระอะไรเนี่ยมึงดูกูห้อยพระอะไร
สามจี ตัวนึง อ้าวยิงกันเองไปดิ
บ้านแดงสองมีนะ
เดี๋ยวพี่เอาเองพี่เอาเองต้นไม้พี่เอาเอง แตกแตกแตก
สวยพี่เนี่ยก็พวกพวกเองเล่นต่าง นะ
กูไม่ได้ว่ามึงใกล้นะเว้ยแต่คือว่ากูไม่ได้โปรอ่ะมึงจะหาว่ากูโปรมันไม่ใช่
ถังขยะพี่ แรกเลย สองตัวพี่ แล้วมันตายแล้วพี่ข้างรั้ว
หน้ารถหน้ารถ หน้ารถหน้ารถ
แตกพี่แตก
สวย ดันกลับมาเลยดันกลับมาด่วนเลย
เก็บปืนตะบูมันก่อน
ไม่ไปเก็บเอาปล่อยมันด้วย
โอ้ยดูมันดูท่าตายมัน โอ้ยดูท่าตายมึงเนาะ กูละสงสารเลย
เนี่ยพี่จ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
พี่จ้าแตกเหรอ
อืม
แล้วใครแตกวะน่ะ โอ้โห
แป๊บนึง
โอ้สามตัว
I send it you.
ได้โอเค
It's
มันจะเก็บตู้ยิงไหม
เฮ้ย
แตกเลย
นายไปไหน นาย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย กูโดนโปต้อย โปต้อย โปต้อย
ไอพี่โปไอ้เหี้ยโปอยู่หน้ากู
ไอ้เหี้ยโป
พี่โปครับขอขอดูของด้วยได้ป่ะพี่โป ฮัลโหล